ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ หนุน Channel ก็มีอีกเหรียญหนึ่งครับก็คือ เหรียญ50สตางค์นะครับแต่เป็นสีทองเหลืองนะครับ ครับเหรียญ50สตางค์นี้นะครับก็ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง สีทองเหลืองกับสีทองแดงนะครับ ก็เป็นของปีพ.ศ. 2500 นะครับ51ที่นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของเหรียญนะครับจากเดิมก็จะเป็นสีทองเหลืองในลักษณะนี้ณตอนนี้นะครับที่เราใช้กันณปัจจุบันนี้จะเป็นสีทองแดงนะครับเป็น เหล็กชุบทองแดงนะครับ ครับแต่อันนี้เป็น ในลักษณะของเป็นอลูมิเนียมบอลนะครับเป็นสีทองเหลืองนะครับ ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ ของปีพ.ศ. 2551 ก็ได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ รูปแบบลวดลายนะครับความแตกต่างยังไงก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเป็นสีทองเหลืองก็ มันจะมีใน choice อยู่2 choice นะครับ1คือสีแตกต่าง2ก็คือ ด้วย รูปลักษณ์ของพระองค์เองนะครับ ในการ ทรงเครื่องเนี่ยครับก็ ของถ้าของสีทองเหลืองก็จะทรงเครื่องใน รูปของ ครุยนะครับแต่ถ้าเป็นสีทองแดงก็จะทรงเครื่องในเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับมันก็คนละอย่างกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ลวดลายของเหรียญนะครับแล้วก็ จำนวนการผลิตแล้วก็ราคากันนะครับหรือว่า น้ำหนักของเหรียญนะครับว่าจะมีแบบไหนนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันนะครับ ครับเหรียญ50สตางค์นะครับหมุนเวียนนะครับ ทองเหลือง UNC นะครับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2551 นะครับ พระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอลนะครับราคา50สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับเป็นเฟืองจักรนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางของเหรียญ18 มิลนะครับ ขนาดความหนานะครับ ของเหรียญก็จะอยู่ที่ 1.4 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับจะมีลวดลายด้านหน้าในลักษณะไหนนะครับ ด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพักษ์นะครับ ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสลองพระองค์คลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวานะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับขออนุญาตเดี๋ยวกลับไปดูด้านหลังกันนะครับ ครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความบอกว่า ประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความ บอกว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2551 นะครับ ด้านขวานะครับ มีข้อความบอกว่า 50 สตางค์ไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความ บอกว่า 50 สตางค์อาราบิกนะครับ โดยมี พระธาตุดอยสุเทพนะครับ คั่นระหว่าง ตรงกลาง บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ทีนี้มาดูเบื้องล่างนะครับ ใต้ฐานวัดนะครับ มีข้อความคำว่าสตังค์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ใต้ฐานวัดนะครับ ครับ เรามาดูปีพุทธศักราชที่ประกาศใช้ก็เป็น ปีพ.ศ. 2500 นะครับ 30 นะครับ ที่ประกาศออกใช้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ จะมีน้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของเหรียญ50 สตางค์นะครับ สีทองเหลืองเนี่ยครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กรัมนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับ ว่าจะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับจำนวนการผลิตนะครับ อันนี้คือแบบของเดิมนะครับ ก็ จำนวนการผลิตนะครับ ของปีพ.ศ. 2551 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 27 ล้านนะครับ 163,000 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นสีทองเหลืองนะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่านี้นะครับ แต่ทีนี้เรามาดู ราคานะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ที่ผมรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็มีราคานะครับ 50 บาทนะครับ ต่อเหรียญนะครับ ครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่นำมารีวิวให้กับพี่น้องๆได้ชมกันว่า เหรียญแต่ละเหรียญมีมูลค่าประมาณไหนนะครับ และข้อมูลดีๆนำมาฝากนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่าหาข้อมูลต่างๆนำมารีวิว ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ